Teenage Mutant Ninja Turtles.
โอเค พบกันในเกม Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant in Manhattan ใน EP ที่ 1 กันมา หลังจากที่เราถลุงเล่น Transformer มาในหลายเดือนที่ผ่านมาโอ้โห3เกมเลยมั้ง ก็เลยมาโปรเจกต์คั่นเวลาก่อนก็คือ Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant in Manhattan ซึ่งมันเป็นเกมที่ทำโดย Platinum Game แล้วก็จัดจำหน่ายโดย Activision สถานะเกมนี้เหรอโดนถอดออกจากร้าน Steam แล้ว เนื่องด้วยไม่ต่อลิขสิทธิ์ ทำให้เกมที่พี่แกทำโดนเด้งออก เหมือนกับเกม Transformer Devastation กับ Transformer อื่นๆ ที่จริง Activision น่ะมันมีหลายเกมนะ แต่สมัยก่อนมันจะเป็นเกมที่แบบซื้อลิขสิทธิ์เขามาทำอย่างเงี้ย อย่างเกมแบบพวก Marvel Ultimate Alliance อย่างเงี้ย เกมพวก Deadpool Spider-Man หลายๆภาคที่ผ่านมาอย่างเงี้ย Activision ทั้งนั้นเลยนะที่จัดจำหน่ายแต่ มันคือลิขสิทธิ์น่าจะแพงด้วยมั้งเขาเลยเอาออก แล้วก็เราก็ไม่เห็นการกลับมาของเกมอีกเลย เห็นมีข่าวว่าเขาอยากให้เอาเกมเก่าที่ Activision เคยจัดจำหน่ายเอามาลงในเกม Xbox Game Pass เงี้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีนะ เราจะได้สนับสนุน คือมันตอนนี้เกมมันดีแต่มันเสียดายโดนถอดออกเพราะบทลิขสิทธิ์เฉยๆโอเค มา ก็ Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant in Manhattan เนี่ยเนื้อเรื่องมันน่าจะ original เลยแบบ 100% เลยแหละ แล้วก็ไอตัวละครเนี้ยดัดแปลงมาจาก comic ในชื่อเดียวกัน แล้วก็ สร้างสรรค์โดยปีเตอร์แลดกับเควินอีสแมนที่สองคนตอนแรกเขาอะไรนะ ตอนแรกเขายังเป็นแบบทำเป็นคนทั่วไปอยู่จนกระทั่งเขาแบบสนใจอยากทำ comic เขาเลยส่ง comic หลายเรื่องเนี่ยให้กับค่ายหนังค่าย comic ต่างๆ อย่าง Marvel กับ comic เนี่ยแต่สุดท้ายเหมือนแบบล่มมั้งเขาก็เลยมีไอเดียตรงที่ว่าทำไมเราไม่ทำเองเลยวะเขาก็เลยเอาแบบทุ่มสุดที่มีทุ่มสุดกำลังที่มีแบบ ทุ่มงบประมาณที่มีก็เลยนั่งวาดกัน2คนแล้วก็เอามาขายสุดท้ายกลายเป็น Cartoon แบบ บาง comic ใต้ดินแล้วก็ดังขึ้นมา กลายเป็น Cartoon กลายเป็นที่แบบ pop culture ในช่วงปลาย 80 ถึง 90 อะไรเงี้ยถ้าใครอยากแบบ รู้ว่าที่มาของเรื่องนี้ก็เป็นยังไง มีช่องต้นมูฟเมนต์เขาได้ทำมาเรียบร้อยแล้วเป็นสกู๊ปข่าว ซึ่งเป็นคลิปที่ดีมาก มา เข้าเกมกันเลยดีกว่าเพราะว่า เราไม่มีอะไรพูดแล้วอะถ้าจะพูดอย่างเดียวก็คือ นินจาเต่าเวอร์ชันล่าสุดก็สนุกดีสนุกมากรอภาคต่ออยู่แล้วก็ ถ้านินจาเต่าที่เราแบบรู้จักผ่านๆจริงก็ มีนินจาเต่า live action 3ภาคมั้งแต่เราดูจริงจังแค่2ภาคแต่ภาค3เราไม่ดูเห็นว่ามันภาค3ไปญี่ปุ่นเลยนี่ แล้วก็เวอร์ชันปี 2007 ใช่ ส่วนแอนิเมชันซีรีส์นี้ไม่เคยดูเลยอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เข้าเกมเลยดีกว่ามา เกมนี้ support เมาส์กับคีย์บอร์ดก็จริง แต่แนะนำว่าให้เล่นโดยใช้คีย์บอร์ดโดยใช้จอย เอานี่ก็ได้ คีย์บอร์ดก็ได้ มา Auto Save yes Story Mode มา เพลงจะโดนไหมนอโอเค Character Loadout State Bebop ความยาก ไอความยากนี่เราขอเป็น Easy นะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันหนักๆเลยอะมันเน้นทาง Co-op แล้วก็เกมเนี้ย NPC มันเด๋อๆ Objective บางอย่างมันเลยยาก เราก็เลยว่า โอเค เราจะเล่นเป็น Easy กันขออภัยมาณที่นี้นะ แล้วก็ลีโอนาร์ มันให้เลือกได้ว่าเล่นเป็นราฟาเอล ไมเคิลแองเจโลหรือโดนาเทโลงั้นเราเล่นเป็นหัวหน้ากันลีโอนาร์โด
Time for the leader to shine.
โอเค loadout พูดนะ อ๋อ มันเลือก loadout ได้ Shell Crusher Super รูเอือก Shuriken Spin Attack เอาอะไรดี เอาวาร์ปแดกแล้วกันตามปกติแหละ เราต้องลองเล่นก่อนค่อยว่ากันเนาะ มา กด enter ไม่ โอเค start เริ่มที่ด่านพี่บีบ๊อบ
Okay, let's go, everyone.
โอเค รีบไปดีกว่า โอเค เข้าเกมละ มา TCRI ที่ใดวะนั่น อันนี้ใครเนี่ย แข่งปะ ถ้าจำไม่ผิด นายมาแล้วสินะ
Yes.
ครับ เชดเดอร์
Have I ever done otherwise, General Krang?
เราทุกคนพร้อมหมดแล้ว เจเนอเรล แข่ง
You should know by now
นายควรรู้นะ
for all
ฉันวางแผนเพื่อสิ่งนี้มาตลอด เชดเดอร์
Can I assume that you are prepared for what comes next?
โอเค
All is in order, General.
เราพร้อมรับคำสั่ง เจเนอเรล เยี่ยมมาก
Shall we begin?
แล้วเราจะเริ่มได้เมื่อไหร่
Indeed.
ตอนนี้เลย ฟุตแคลน โห เยอะขนาดนี้เหรอวะ แก๊งอาชญากรรม
This is bad, guys. I mean, like, really, really bad.
นี่มันพวกคนเลวนะ แบบมันแย่มากเลยอะ
I've never seen anything like it.
ฉันไม่เคย เห็นแบบนี้มาก่อนมันเต็มไปทั่วเมืองเลย
It's the same thing all over the city. Crime levels are spiking like crazy.
มันแบบ แพร่พันธุ์จนบ้า
It would appear our old adversaries
คลั่ง โอเคสงสัยเราต้อง ปรากฏตัวแบบพิธีเก่าแล้ว
are once again engaged in mischief.
เพื่อต่อกรกับความชั่วร้าย
I'm not sure if mischief is how I describe something this ambitious, Father.
ผมไม่แน่ใจว่าถ้าความชั่วร้าย มันอธิบายได้
You are right, Donatello.
นายน่าจะพูด ถูก
Whatever their motive, we are honor-bound to intercede, my sons.
ไม่ ว่าเราจะเคลื่อนไหวยังไง เรามี เกียรติ
But we must do so
ลูกเอ้ย
With the utmost caution.
แต่เราต้อง
As always,
เตือนตัวเองไว้เสมอ
our enemies remain dangerous
ศัตรูเรายังหลงเหลืออยู่อันตรายและคาดเดาไม่
and unpredictable. Yeah, well, they ain't the only ones.
ได้ใช่ ใช่มันก็จะปามานั่นแหละ
Speaking of unpredictable,
พูดถึงการ
where's Mikey?
ความคาดเดาไม่ได้แล้วไม
Right here, dude.
กี้อยู่ไหนอยู่นี่ฉันเจออะไรบางอย่างในตู้เย็น
Just found some leftover pie in the fridge. I am honor bound to scarf down before we head out.
น่ะ
Honor bound?
Honor bound เหรอ
Oh, for crying out...
โหให้ตาย เถอะ
It's just pizza, Mike.
นั่นมันพิซซ่าไมกี้
Let's go!
ไปกันเถอะ
Such noble pepperoni,
โอ้ โหไปโปลานี่เลยนะ
such moral mozzarella.
มอสซาเรลล่า อยู่นอกเมืองเลยเฮ้ย มาแล้ว PC Boy Band Out of the Shadow ที่แท้จริง มาลาดตระเวนสินะ
Dudes, check it out.
พวกดูนี่ดิ
It's the Foot.
นั่นมันฟุตแคลนนี่
What the heck are those foot losers doing here?
แล้วพวกฟุต แคลนมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ ย
Last I checked, this was those purple dragon losers' turf.
เช็ค ล่าสุดมันอยู่ตรง Purple Dragon นะ
Losers.
โอ้ยพวกขี้ แพ้
As much as I prefer to use my head, my gut's screaming that this is just a precursor to something larger.
โอเคหลังจากที่ฉันเช็คดู มันเหมือนจะมีอะไรบาง อย่างที่แบบใหญ่มากๆ
And my gut's screaming that it's time for an extra large with anchovies and sausage.
พวกมันน่าจะท้องร้องตลอดเวลาและชอบกินแอนโชวีกับซอสแน่ๆลืมไปก่อนไม
Forget it, Mikey. We need to find out what the Foot are up to.
กี้ เราต้องดูว่าพวกฟุตแคลนมาทำอะไรที่นี่
Let's move.
รีบไปดีกว่านะ
Okay.
โอเค
Maybe just anchovies?
อาจจะมีแอนโชวีก็ได้ มา พวกได้ยินไหม เหมือนพวกบีบ๊อบกำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากๆ ซึ่งมันไม่ดีแน่ โอเค มาล่อตีนกับพวกฟุตแคลนดีกว่า โหมึงบู๊กันโล่งๆงี้เหรอ Defeat all enemy ตบศัตรูให้หมด Let's go โห หน้าเมนูฮัทนี่เยอะมาก เดี๋ยวขอดูก่อน คลิกซ้าย คลิกขวา Space F โอเค โอเค แล้วถ้าเป็น F กด F คืออะไรเหรอ อ๋อ ต้องกด Ctrl พร้อมด้วย โอเค เนี่ย อ๋อ ถ้ากด F มันจะเป็นท่า Special Move เหรอ Special Attack อะไรงี้ โอเค จัดการให้หมด เกมนี้มันเน้น Co-op จริงๆนะ ไม่งั้นเสียดายจัง แล้วเขาไปข้างบนกันยังไง มา โอเค มีตรงไหนอีก ตาม AI ไปแล้วกันเนาะ ให้ AI นำทางไป โอเค ตามหาศัตรู เชี่ย มีระบบสแกนอย่างนี้ด้วย เจ๋งโคตร Turtle Glass นี่เหรอ ตามหาศัตรู
Too easy.
ทางนี้อีก โอ้ ทางนู้น เฮลเยียหมดยัง ทางไหนอีก เพียบเลยว่ะ เราจะไปทางนี้
Yeah, that felt good.
แตกไปซะ พุทแคนบอยแบนด์เพียบเลย ทางไหนอีก โอ้ ข้างบนว่ะ โอเค ไต่เชี่ยอย่างสไปเดอร์แมน
I was picking up. Leo's reached the scene of the crime.
โอเค ใช้ท่า Special Move
I was born for this.
เจ๋งว่ะ นี่น่าจะเป็นเต่านินจาภาคที่ดีที่สุด แต่โดนถอดออก
They're bringing in reinforcements.
โอเค พวกมันเรียกกำลังเสริมมา ไหน ทรีการ์ด ไม่เห็นมีเลยอะ ไหนวะ หัวอยู่ข้างล่าง ไม่เห็นมีเลยอะ อ๋อ อยู่นู่น โอเค เจอแล้วเจอแล้ว ท่านารูโตะ เหมือนตอนวิ่งไอเรีย 51 โอเค เนี่ย สไปเดอร์แมนชัดๆมาเจอแล้ว เราเจอพวกเขาแล้ว โอ้ท่า Special Move recharge อยู่ ยัง เฮ้ย มีคลื่นเสียง ไม่โดนเลย โอ้ ติด slow <laughs> มันติด slow อยู่อะ ไปไม่ได้ โอเค คอมพลีโด
Not bad, guys. Not bad at all.
ตื้อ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  เสียงแบบนินจาเต่าสมัยก่อน โอเค แล้วเราจะไปทางไหนต่อ กดอีกราส
You really should come back to the lair and stock up on items soon.
โอเค Foot Clan is everywhere
A robbery just took place. See if you can get the goods back. I'm sending the location now.
โอเค มีการ ปล้นอยู่แถวๆนี้ มา
Should've stayed home, Buster.
เยอะจังวะ โอเค รีบไปกว่า รุ่นพี่เราอยู่ไหน โอเค
It's an enemy helicopter. They're scanning the ground from up there, so be careful.
พวกมันมีเฮลิคอปเตอร์ สแกน อีกแล้ว อยู่ตรงไหนวะ ตามหาเฮลิคอปเตอร์ ไหนอะ มันต้องอยู่ข้างบนดิ คงไม่ใช่อยู่ข้างล่างหรอวะ อ๋ออยู่นู่น เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยจ้ะสไปเดอร์แมนชัดๆ นั่นไง เจอแล้ว โอเค โอเค
Leo, they spotted you!
มา
They're much more aggressive than usual now, so be careful. Look, they have a huge bag of money.
โอเค
That's a lot of money. Take it back.
อ้าวห้ามเจอตัวเหรอ
Move that money, guys.
โอ้ ไม่ไม่ไม่ งั้นก็ไปเอาตังค์กันดีกว่า What the hell man ทำไมอีดุงตุงนางเต็มไปหมด โอเค เฮ้ย อะไร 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 เห็นไหม เวลา โอเค เราจะมาทำ objective ก่อน แล้วเราต้องไปตรงไหนอะอ๋อ ไม่ไม่ไม่ มึงเป็นใคร <laughs> เยี่ยม โอเค ขนย้ายเงิน แล้วขนย้ายเงินไปที่ไหน ไอ้เหี้ยตลกอ่ะ <laughs> น่ารักด้วย ไอ้เหี้ยมันจะเฟอร์รี่ป่าวะ ไม่นะ โอเค โอเค ต้องมุ่งไปข้างหน้า ขนย้ายเงิน เขามีแต่ขับเอาแต่เงิน ไอ้นี่คือกิ้งเอาแต่เงิน Let's go let's go ข้างไหนวะ ไปอยู่ข้างในนี้เหรอ แล้วจะไปยังไงวะนั่นนะ โอเค escort ฉันด้วย อะไรวะเนี่ยเกมคนมึน <laughs> แต่ก็สนุกดี อ๋อนี่ไงนี่ไง อ้าวเฮ้ยไม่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  โอเคเคสเอสคอร์ดครบ ไม่ก็โดนทึ่ง โอ้โห น้อยแน่ โอ้ยใครมายิงอะไรกู ไป แล้วก็ไปเอาอันที่สอง แล้วอันที่สองมันอยู่ไหนวะ ขอเช็ค RTT ก่อน ถุงเงินอยู่ข้างบนใช่ไหม อ๋อนี่ไง ไอ้เหี้ยมีโดดได้ด้วย What the hell มา อันที่สอง เฮ้ย โดนอะไรวะ ฉันโดนอะไร โอเค เปลี่ยนเป็นความสนใจโลเรียบร้อย
Ooh, that must have been tough.
ตื้อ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  เราสังเกตได้เลยว่า ทัดมันเยอะมาก แล้วไปไหนต่อ โอเคไปที่ที่บีบ๊อบอยู่
Master Splinter has lots of items ready for you at the lair. Drop by when you get a chance.
โอเคมุดท่อมา
Guys, with all the info we've gathered, I've been able to pinpoint Bebop's location. He's at the bank. Marking it on your T-glass.
โอเคใช้ทีการนะ แล้วประเด็นคือยังไม่เห็นเลยอ๋อนี่ไง คลื่นสัญญาณ Let's go ได้เวลาตายแล้วสไปเดอร์แมนชัดๆนี่ไง เก็บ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 
Whoa, that's a super rare item.
โอ้ได้ rare item แล้วเนี่ยนายนี่โชคดีนะเนี่ย นี่คืออะไรวะ โอเค
Make sure you're ready for anything. Don't get caught off guard.
โอเคเตรียม พร้อมนะ อย่าให้เห็นนะอย่าให้กาดเห็นล่ะ ที่นี่ที่ไหน โอเค เฮ้ย วอนี่ โอเคเก็บอาวุธ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม อ้าวบีบ๊อบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย บีบ๊อบเชนซอแมน <laughs> ได้เวลากระเทาะเปลือกมึงแล้ว โอ้โอ บอสแข็งแกร่งมากพยายาม lock on แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวพยายามหลบ สามารถ สลับเป็นตัวละครเต่าอื่นได้ เพื่อใช้กระบวนท่า Ninja ต้องประสานท่ากันงั้นเหรอ
So guys, if Bebop is trying to break into the safe,
กด Q lock on speed dodge เอ๊ะ shift dodge
does that mean this, piggy bank?
Leo, can you talk to this guy?
โห ท่าคุมยากเหมือนกันนะ
Guess he's trying to bring home the bacon, huh? Please, not you too, Leo.
โอเค โอ้ไม่ให้ตายสิลบระเบิด แห้งปลาระเบิด ลบแล้วนะ โอ้ เชนซอแมน โอเคลบลบลบโหไม่มีตั้ง5ป๊อก ยาวๆอ่ะลบก่อน Q ล็อกเป้า
Look out! Here I come! It's go time.
โห กดยากนะมีการสวิตช์ด้วย มา โอ้ไม่ไม่ไม่ ลบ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 
Total bummer.
โอ้ไม่นะ
Get a hold of yourself, man!
โอเคเปลี่ยนตัว
I was just feeling lonely is all.
You picked a bad day to mess with me.
เปลี่ยนเป็นราฟาเอล
Man,
โอ้แมนหลบก่อน
brain drain.
เฮ้ยหลบ จัดหนักจัดหนักโอเค
It only hurts when I breathe.
เฮ้ย อ๋อประสานท่าเหรอ AI ประสานท่ากันเองได้ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีนุงตรงนัง โอเค พยายามเล่นมันไว้กด
Humanity.
โอเคเพิ่ม speed โอเค โอ้ยอะไรวะ เปลี่ยนตัวไหม
Half shell, but full go.
โอเคเปลี่ยนตัว
Let's go get him, guys.
ลบลบลบระเบิด ลมถึงลมถึง
It only hurts when I breathe and move and blink.
ไม่นะ
Leo's been knocked out. You're gonna have to pull through with just the three of you.
โอ้ยยากเว้ย เห็นไหม บอกแล้วถ้าเล่นอันนี้แค่ easy นะ ถ้า normal กับ hard นี่จะขนาดไหน ถ้า hard นี่ต้องหาเพื่อนเล่นอ่ะ โอ้ย สวยละ No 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 ลบลบ
Total bummer.
โอ้อะไรวะ โอเค นะ ประสานท่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ
Oh, so dizzy.
เพิ่งเสือกหลบได้เฮียแล้ววะ ชีวิตมันไม่ยุติธรรม กูโดนอะไรอีก
Well, that's a thing that just happened.
Snap out of it.
เฮียอะไรวะเนี่ยอีนุงตุง นางมากเลย
Just checking if you were paying attention.
โอ้ยหลบ
Mikey's been knocked out. You're gonna have to pull through with just the three of you.
เฮียจะตายหาแล้ว เปลี่ยนเป็นลี โอ
Prepare to face your better.
ลบ
I'm okay. I can totally handle this.
Life's been knocked out. You're down to two.
เฮียเหลือ 2 ตัว
This isn't looking good.
เฮียแล้ว แบบนี้ไม่ดีแน่ โอ้โดนแล้วโดนแล้ว ลบลบลบ อือหือ ลบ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  โอเคโอเคโอเคพยายามเล่นให้ดีที่สุด ลบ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  สัตว์ได้ไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด อ๋อ ลีโอนาร์โดสายฮิว มา งั้นก็หวานเจี๊ยบสิครับพี่ โอเค โห ยากจริงนะ มันต้องเล่นเป็นเพื่อนอะ โอ้ย เยี่ยมเลยพวกนาย เจ๋งกว่าเพื่อน โอเค stage 1 มา next
You did well, but there is always room for improvement.
ได้แรง A อ๋อ นี่คือจบด่านแล้วใช่ไหม โอเค enter ไอเทมที่ได้รับ คัมภีร์ของฟุต แล้วก็ บีบ๊อบไกด์ โอ้
You green dweebs think you got the best of old Bebop, do you?
คิดว่าจะทำร้ายกับบีบ๊อบเลยเหรอมึงคิดผิดแล้ว
'Cause Bebop's the best there is!
เพราะบีบ๊อบอยู่นี่เว้ย <laughs> อะไรวะ
And that little piggy ran wah, wah, wah.
ไอหมูร้องแวะแวะแวะว่ะ
Yeah, but he dropped something
Oh. แต่มันทิ้งอะไรไว้นะ
What is it, Don?
อะไรวะดอน
Cash and lots of it.
เงิน และเยอะมากด้วย
Bank just to leave
ทำไมต้องปล้นธนาคารเพื่อเอาเงินแค่นี้
Kidding. Imagine what someone could do with all that loot.
โอเค
Hello? Rupert's Pizzeria?
ฮัลโหลรูเพิร์ตพิซซ่า
I'd like to order
ขอสั่งพิซซ่าหน่อยนะ แบบพิเศษเลยเปปเปอโรนี่
Orders of breadsticks for pickup, please.
<laughs> แม่งเอาเงินมาสั่งพิซซ่า
Never mind, dude.
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โทรผิดแบบโทรผิด อย่างเหี้ยเลย โอเค มา ดูซิว่ายังไงต่อ มาวางแผนใช่ไหม ท่านผู้อาจารย์ พวกฟุตมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
Right here. Not exactly where we
แต่ไม่แน่ใจว่าพวกมันกำลังวางแผนอะไรนะ น่าสนใจ
There's nothing normal about this, Leo.
ไม่มีอะไรแบบธรรมดาบ้างเหรอลีโอ
It's crazy up there.
Crazier than normal, you mean? Yo, Mikey,
Yo, Mikey.
Warmed up or what?
พิซซ่า
Ain't like we got all stinking night.
รอทั้งคืนไม่ได้หรอก
Wise men say,
อดทนไว้เพื่อน
rush perfection.
เพื่อน นั่นมันไมโครเวฟ
If Shredder is indeed
ถ้าเชดเดอร์มันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งใหญ่ในเมืองนี้
We are already at a disadvantage.
เราต้องวางแผนดี
We must meet his overwhelming numbers with stealth
ๆ เราต้อง stealth อย่างแนบเนียน
To dig deeper to find out exactly what we're up against.
เราต้องขุดให้ลึกว่าพวกมันต้องการอะไรกันแน่
Speaking of digging in,
โอเค โอเคอ่ะมาขุดกันนี่ก่อนแล้วกันเนาะ
Noshing nourishment.
About time.
โอ้ ได้เวลาสักที
I'm starving.
โอ้ ฉันหิวแล้วอ่ะ โอ้ รู้สึกดีมากเลย ขอบใจมากลูก
Perfection. I'm an artiste. The Michelangelo
นี่คือไมเคิลแองเจโลพิซซ่า
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ
Time to go.
โอเค ได้เวลาไปต่อแล้ว
Bad guys to hunt.
เรามีคนร้ายที่ต้องจัดการนะ
You can have more pizza later, Mike.
เดี๋ยวค่อยเอาพิซซ่าทีหลังไมกี้
Father?
โอ้
Wise man say, you snooze,
คนจริงเขาพูดว่า
you lose.
Man,
you snooze you lose.
Wise man.
โอเค เกลียดคนฉลาดจัง